กทม.สุ่มตรวจผับย่านรัชดา เร่ง 18 ร้านแก้ไขทางหนีไฟให้ถูกต้อง พร้อมไฟฉุกเฉินและอุปกรณ์ดับเพลิง พลตำรวจเอกอดิศร์ งามจิตสุขศรี ที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วย นายพรเลิศ เพ็ญพาส ผู้อำนวยการสำนักงานเขตจตุจักร เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยสถานีดับเพลิงลาดพร้าวและสุทธิสาร เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พหลโยธิน พร้อมผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการที่ให้บริการคล้ายกับสถานบันเทิง ณ สถานประกอบการ ย่านรัชดาภิเษก ซอย 36 และย่านถนนพหลโยธิน จากการตรวจสอบสถานประกอบการแต่ละแห่งพบว่าหลายแห่งมีใบอนุญาตประกอบธุรกิจร้านอาหาร และใบอนุญาตจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถูกต้องตามกฎหมาย ทางสำนักงานเขตจตุจักรจึงส่งหนังสือให้กับผู้ประกอบการเหล่านี้ทำการปรับปรุงเพิ่มเติม เช่น กำหนดทางหนีไฟ และอุปกรณ์ในการระงับเหตุอัคคีภัย เช่นมีถังดับเพลิง 1 ถังต่อพื้นที่ 100 ตารางเมตร รวมถึงส่วนประดับตกแต่ง ที่เป็นวัสดุติดไฟออกจากร้าน จึงกลับมาเปิดให้บริการได้ แต่ยังคงห้ามมีการแสดงดนตรีสดอยู่ หากทางร้านยังไม่ได้ยื่นหนังสือขออนุญาตแสดงดนตรีในสถานบริการหรือร้านอาหารกับทางสำนักงานเขต ด้านนายพรเลิศ ผอ.เขตจตุจักรกล่าวว่า จากการตรวจสอบในพื้นที่จตุจักรมีร้านอาหารที่ประกอบธุรกิจคล้ายสถานบันเทิง 46 แห่ง ทำถูกต้องตามระเบียบ 11 แห่ง มีการปรับปรุงแล้ว 17 แห่ง ที่เหลืออีก 18 แห่ง ที่ต้องแก้ไขทางหนีไฟให้ถูกต้อง พร้อมติดตั้งไฟฉุกเฉินและอุปกรณ์ดับเพลิง โดยในพื้นที่เขตจตุจักร ภายใต้ความดูแลของสน.พหลโยธิน มีสถานประกอบการที่จดแจ้งเป็นสถานบันเทิงที่เดียว เพราะเปิดให้บริการก่อนการจัดระเบียบโซนนิ่งของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งสถานบันเทิงดังกล่าวทำถูกต้องตามระเบียบ ทั้งนี้ระหว่างเข้าตรวจสอบร้านย่านถนนพหลโยธิน นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบด้วย เบื้องต้น ร้านดังกล่าวผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนด แต่ยังขาดป้ายแสดงทางหนีไฟ ซึ่งทางร้านจะมีการแก้ไขตามที่เจ้าหน้าที่ได้แนะนำ โดยผู้ว่าชัชชาติได้กล่าวชื่นชมทางสำนักงานเขตจตุจักรที่ได้ทำการตรวจสอบสถานประกอบการได้หลายแห่ง และมีความละเอียด อย่างไรก็ตามต้องดูความเสี่ยงของแต่ละร้านตามความเหมาะสมด้วย